เฮ้ย hey, วันนี้เหนื่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เหนื่อยวันต่อ,ต,อต่อไปก็เหนื่อยครับไม่มีวันไหนเลยที่ไม่เหนื่อยสิ่งที่เราสามารถทําได้ก็คืออยู่กับความเหนื่อยให้ชินครับอยู่กับมันให้เป็นนะครับถ้าเหนื่อยมากๆเมื่อไหร่เนี่ยก็แค่พักหายเหนื่อยหายเหนื่อยเมื่อไหร่ก็ค่อยลุกขึ้นและสู้กันต่อ นะครับคนเราทุกคนที่สู้ชีวิตเนี่ยรู้ดีกันอยู่แล้วว่าการสู้ชีวิตเนี่ย